เอวาเซอร์ไพรส์วันเกิดเนทลั่นไม่เคยทำแบบนี้ให้แฟนคนไหน อีกหนึ่งคู่รักที่มาจากคู่จิ้นจนเป็นคู่จริง ระหว่างดาราสาวชื่อดังเอวาปวรวรรณวีระภุชงค์หรือเอวาหกฉาก ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเจ้าของธุรกิจยาไทยนครพัฒนา และยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังเนท ไมเมดเนท โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล มีของขวัญให้กันและกันทุกโอกาสทุกวันสำคัญ ล่าสุดเนื่องในวันเกิดของเนท ไมเมดเนท สาวเอวาก็ทำเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ มอบเงินก้อนโตจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับหวานใจ พร้อมบอกว่า บอกก่อนว่าเอวาไม่เคยให้เงินแฟนคนไหนเลย จะให้ของตลอด แต่นี้ไม่รู้จะให้อะไร เป็นการขอบคุณ นี่เป็นเงินที่หนูเก็บมาได้ พี่เนทเป็นคนสำคัญมากๆในชีวิตหนู คือมันหายากมาก พี่เนทไม่อยากได้อะไรเลย จะบอกว่าเอวาให้แบบนี้แค่สามคนในชีวิต อากง คุณพ่อ คุณแม่ และก็มีพี่เนท ที่ให้พี่เนทเพราะว่าพี่เนทให้เอวามาเยอะมาก ให้ทีมงาน อันนี้ให้เขาไปให้รางวัลตัวเอง กินอาหารอร่อยๆ ซื้อของที่อยากได้